ได้ไหมขวานหน้า
นี่เหรอนี่เหรอ
ได้มึงเนาะได้ไหมนี่ขวานหน้าขวานหน้าได้ไหม
เออได้เลย
ได้แบบหน้านี่
ขวานหน้าได้ไหม
ได้เออหน้าแดงหน้าแดง
ขวานหน้า
หน้าเอง
ทำไมสองอันน่ะ
เนี่ย
น้องนี่ทำแบบนี้ได้ไหม
บัตรนี้บัตรนี้ดีว่าถ้าว่าบัตรนั้นนะ
เออได้ได้
อินทีก็ถอดมันนี่
อืม
ไม่บ้างเลย
ไม่บังหน้าแดงมันไม่ร้อย
ได้นะนี่นะ
กินเล่นนี่ก็เบิร์ดเล่นกินเล่น
ของผมกินไม่ถึงร้อยลิตรมั้งไม่ถึงร้อย
แต่ไม่เคยเชื่อนี่เราแหน่เราว่าโน่ต้องตีแอบบู
เดี๋ยวตั้งแต่ตั้งแต่รอบเละแล้ว
ในลำนู้นมีจีเพชรก็
ไม่มี
อ่า
เดี๋ยวกินแล้วไง
เดี๋ยวขอเลยนี่
ซึ่งจะวิ่งชี้เผืองไงจีเพชรไม่มี
เออชี้ออกเหมือนชี้ห้างไปเบอร์
อีดำน้ำมือเดียวน้ำแค่นี้นะ
เอาเอาเอามา
ว่าไป
ไม่รู้ที่ทำเรื่องแม่ก็ไม่เคยเชื่อ
ลงในเละไปเยอะนกกัน
บิดกลมกันร้านนี้มันโดนนี้มันอินเดีย
โอ้ยติดไม้ให้ให้เข้าไปคอกน้ำมันอย่างเดียวนี่
เออเดี๋ยวนี้โดนนิ่ม
โอ้ค่อยกันเลยค่อยกันเลย
อืม
ไอ้แต่ว่าก็ยังเบิดนั้น
ค่อยผ่าค่อยแก่งส้มอ่ะ
เบิดผ้า
ไม่ก็ยีเจ็ดนึง
ผ้าหุงก้อนเลยผ้าหุงยาวเลย
ผ่ายาวเนี่ย
อ่าตัวไฟออกก่อนผ้ายาวไปนั้นนะ
ถ้าผ่า ถ้าจากจากจากเกลือดีว่ามึงมาวะ
จากเรื่องไม่ออก
เดี๋ยวนี่ตรงนี้ผ้าตรงนี้ได้เดียว
จึงไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปเลย
ผ้าตามยาวเลย
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมต่อตึงมันเป็นไม่ด้วยดาวเลยเพราะว่าผมเอ๊ะตึง
ไปตึงไงนู้นนะนาเล่มรุยนะ
อ๋อ
เอาตรงนี้ดีวะตรงนี้เดี๋ยวเหลือปาน
ตรงไหนแล้วนี่
เรียกว่าไงลูก
ตรงนู้นวะ
หมอไปตู้ไว้ก้อนไปตู้
เรียกว่า
ตรงนี้วะฮะ
เรารวมเลย
นี่ทราบก็ถึงถึงวันนี้นี่
เราตัดน้ำไม่หัวตัดน้ำ
น้ำจะดำตามเลย
เออได้ดำตามมา
นี่นี่ไปมัน
นี่ไง
ค่อยไหมเอ้ยอยู่ไหนนู่นอ๋อใกล้ใกล้ใกล้นี่
เฮ้ย
มึก
โอ้มึกมึกมึกเออซ้าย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 
อันนั้นซ้ายไปอันไป
ใช่
นั่นมันกับพอ
ว่าก่อนมุกตัวตัวมันเลย
เออไม่ตกมึงว่ะมั้ง
รู้ไหมต้องเหรอ
ไม่ได้อ่อยแล้วเลยต้องไปนี่มันไม่กิน เอามากินเลยมัน มันร้องไม่กิน
ว่าไอ้เบ็ดต้องไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ต้องมึงมี
ไม่ได้เอาไปเลย
กลางวันกลางคืนนะ
ต่างคืนเลยพอเจอกล่องไว้
แล้วกลางคืนใจนู้นวะ ใจตัวสีส้มตัวไอ้เว็บ
โย
ปล่อยไปหมดเลย
ไอ้ยาอันต้องมีอยู่ต้องมึกไว้บ้านเลยนะ
โอ้ ตัวตัวเป็นโลโอ้ยลำเดี๋ยววิ่งนี่ตักผมแต่เดี๋ยวมันปล่อยปุ๊บ
เออมันปล่อยปล่อยกี่ดำมันดิ
เร็วเออลำไม่ตายเหรอลำก็มึงกัน
ให้ข้าวว่าการสร้างเด้อ
ครับ
เออเออเลยเลยเนอะเฮ้ยไม่ไปนี่ร่วงนี่โอ้ยเอาไปเรียบร้อยเลย
เออได้แค่การสร้างเด้อกินอะไรไม่ได้เลยอะ
เพิ่งมากินแต่ว่าวันเย็นเลย
เออ
มื้อเลย
ใจกับยาเบิดเอาได้ใจกับยา
ไม่ไม่เอาตรงนี้ออกก่อนนะนี่นี่มันอยู่ไทยนี่นั่น
เอาเอานี่ไอ้ได้ไปเรื่องเหนือพี่เดียว
มันอยู่กับตรงคีมันเลย
Đây.
นั่น
Rồi
นี่ก็อย่างอ่อนเนี่ยต้องค่อยตัวที่ผมทำตัวนู้นย่อเรามันจะมาอ่ะ
เออกระบดทำ
ไม่ได้เอา
เออไปลุงบดลุงติงมัดเลย
ไม่ไม่รอบหลังนี่ก็ไม่ได้รอบหลังก็ใส่แบบไหนไม่ได้เข็มเลยใคร
เออ
แต่เดี๋ยวว่าไอ้แล้วมาแกงส้มอ่อนก็
ไอ้ตามเกมเครื่องในก็ออกมัดไหมเนี่ย
ไม้เอาไม้ตี
ไม่ใครเอาไว้
ไม่เอาไม้ตีต้องเอาไม้ตี
เรียกคนพักก็มาเลย
โอ้วัดกินป้าได้ตรงเนี้ย
นี่ไม่มาตรงนี้นี่มาเจ๊
ตรงนี้ไม่ตรงนี้พูดไหม
มาตรงนี้ไม่เกิดเลยดังได้
ที่ล้างไม่ได้เหรอตรงนี้
ดังได้เอาได้เอาได้
ไม่ไม่ไม่นั่นนั่นเพราะมันผ้าผ้าคนนั้นนั่นเอง
ไม่ไม่บองอ่อนแบบนี้นะ
ตัวไปบองตะคิดตรงนี้
nó vậy cái anh này ở đây cóอย่างอ่อน
ไม่แต่หัวนี่อ๋อเดี๋ยวอ๋อดีนี่
ตัดดีกว่า
แต่หัวนี่อ๋อเดี๋ยวมันอ๋อดีแต่หัวนี่น่าร้อย
อย่าไป ดีอยู่นั่งคม
ให้น้องไปไหนไปอาบน้ำไป
เอ็ไม่ได้
ได้แบบน้ำไปรถได้หรอ
เออ
เดี๋ยว
น้องฟ้าไปไหนนี่
ไอ้ที่จ้างมาจากไอ้เนี่ยตั้งไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเลยครับเลยไปเราไปรถเลย
ลูกไว้แต่ตัวไปโลก
สมบัติมาเอง
ไอ้นี่แกงได้ใช่ไหมนี่
ไอ้เนี่ย
ไอ้นี่ได้ได้
ดีแต่เราหลังดีออกก่อน
อืม
อันนั้นแหละพวกไปข้างในได้แค่
ไอ้นี่โคมไม่เอามือ
แต่ข้างในต้องผ้านะ
โคมโคมอยู่ในโคม
เอาไว้น้ำไหมก่อนนะ
นี่ก็นี่ก็รับได้
อืมรับได้รับได้ไหม
รับ เออ
เจ็ดน้ำนี้มึงดูร้อนไหมน้ำ
ไอ้นั่นนั่นน่ะมั่วเจ้ไอ้ไอ้มาเทียบไปนั่นนั่นน่ะมั่วเจ้
ใช่ไหม
ไอ้เตาแก๊สเอาไปมั่วรักกว่ายังไว้ได้แล้ว
อ๋อไอ้โน่อินประเทศ
เคยอยู่ไหนอ่ะเคย
พวกไม่ได้ทำอะไรเลยเลยผมไม่เคยรักอยู่แล้วก็ไม่ได้เอา
นั่นนั่นตอนนั้นสิ
นี่นี่นี่กบเลยนี่นี่แกงส้มต้องเคยเยอะนะคะ ถ้าเคยน้อยไม่ร่อยค่ะ
นี่จอกเจ๊นี่นะว่าขอเจ๊แกงแต่พวงนี้เลยกันเลยโอ้ยยา
จะเดินกิน
ว่าเออไม่ต้องแยงไงเนี่ยไอ้หนูอยู่ไหนวะไอ้
เห็นไหม
อ๋อน้ำ
นี่ของเจ๊เอาแต่หัวมองไม่เลย
เดี๋ยวหลังไม่เที่ยวนั่นเดียว
เดี๋ยวที่จู้นั่นน่ะ
นี่ตัวเอามาไม่ได้เปรียบละ
ร้านปาดหน้าเค้ก
คัพเค้กนี้ขายนะพี่
อืม
อันนี้
ลงมาได้ลงมาได้มาลงมา
อะไรนะสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม
เก้าชิ้นไหมอะพี่หกชิ้นร้อยแปดสิบถ้าเก้าชิ้นสองร้อยเจ็ด
สิบเห็นอะไรสิละสามทิปเลยเหรอ
รวมตกแต่งรวมตกข้างในเขาจะเขียนทั้งหมดเลย
เออ เออ
อันนี้มีเค้กสิบแปดบวกลูกค้าสั่ง
ยายบางคนก็ตั้งแบบนั้นเลย แต่เค้กกันเรายังไม่ถนัดที
แปดบวก
เออเออบางอันทำแรงกว่านี้แล้วน้องเออ
สองร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้หนูขำเก่งอย่างแรงเลยทำนี่พี่
เดี๋ยวเราฮัดนั่นก่อนเค้กอะยังไม่ได้ทีเอาพวกขนมก่อน
นี่มันดอกอะ
เออช่วยนะ
อืมทำแบบน่ารักดี
เออ
แต่อันนี้เขาเน้นเค้กเลยของเราเน้นขนม
เออโอเคของเราเอานมก่อนมันทำอะไรกันกรอง
ลองลองเลยตา
นั่นแหละได้ไปเส้นแล้ว
อะไรเอาไหม
ไหนว่าเลยอยากไปเอาแกงไหมแกงว่า
น้องน้องมีกำนาวไหม
นะสำนาว
ทำนาวมี
มีเหรอ
มีมีมี
อืมต้องใช้กำนาว
สำนาวอยู่ในสำนาว
บอกว่าทำนาว
อยู่ในโถผัก
เอาตั้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปเนี่ยเอา
อันน้องเหลนกันนะน้องเหลอันไหนที่จำเหลนกันนั่นไอ้ปลาเขาตรงกว่าที่ไม่อะอย่างนั้นนะ
ไม่มีอ่ะ
ใช่ให้เขาก่อนออกไปทะเลวันนั้นน่ะ
ไอ้น้องมีตั้งมีไหม
อะไรนะเอากี่ตังค์อ่ะ
ไม่พอไปร้อยกล่องไหม.